ครับวันนี้เราอยู่ที่ Honda เอ็ม ซี อ่อนนุชสิบเจ็ด แยก ห้า นะครับผมนะก็ถ้าวิ่งมาทางเส้นทางอ่อนนุชนะครับก็เข้ามาตรงสี่แยกไฟแดงเลยนะครับตรงอ่อนนุชสิบเจ็ดนะครับก็ เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับผมช่างอูนะครับประจำอยู่ที่สาขาอ่อนนุชสิบเจ็ด แยก ห้า ครับก็เป็นหัวหน้าช่างประจำสาขาที่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันด้านในครับว่าพวกพี่ช่างเขาทำงานกันอยู่นะครับผมนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานซ่อมบำรุงนะครับอุบัติเหตุนะครับหรือว่างานพวกเปลี่ยนอะไหล่นะครับผมนะเราก็รับบริการทุกอย่างเลยนะครับ อ่านะครับส่วนนี้ก็เป็นพี่ช่างของเราครับพี่ช่างของเราก็ นี่คันนี้เปลี่ยนยางนะครับผมนะก็ลูกค้าก็พี่ช่างเขาก็ทำการเปลี่ยนยางให้อยู่นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนชุดลูกปืนคออะไรอย่างเงี้ยครับผมวันนี้นะครับผมนะก็พี่ช่างเราพร้อมที่จะบริการทุกคนเลยนะครับเพราะว่าพี่ช่างเราทุกคนผ่านการอบรมมาทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่างานหนักงานเบาครับพี่ช่างของเราทำได้หมดทุกคนเลย ช่างทั้งหมดประจำสาขานี้นะครับมีอยู่ห้าคนเลยนะครับผมนะก็พร้อมที่จะบริการให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันด้านในดีกว่าครับ โอเคนะครับ อ่านะครับวันนี้เป็นฝ่ายขายเรานะครับ พี่อีฟคนสวยของเรานั่นเองนะครับผมนะเป็นวันนี้ก็เป็นฝ่ายขายประจำสาขาอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกห้านะครับ ส่วนฝ่ายอะไรของเรานะครับมีถึงสองคนเลยนะครับผมนะส่วนรถในโชว์รูมนะครับก็ มีแต่ฟอร์ซ่าเลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ฟอร์ซ่านะครับผมนะอันนี้เป็นตัวแต่ง เอช ทู ซี ครับตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับรถใหม่นะครับผมนะพร้อมศูนย์บริการนะครับผมนะก็สามารถแวะเข้ามาดูได้นะครับที่ Honda เอ็ม ซี อ่อนนุชสิบเจ็ด แยก ห้า นะครับผม ก็ขอฝากสาขานี้ไว้ด้วยนะครับ Honda เอ็ม ซี อ่อนนุชสิบเจ็ด แยก ห้า ครับผมสวัสดีครับ